สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกันอีกแล้วเราวันนี้ วันนี้ หยุดฮะ วันนี้ไม่ได้ไปไหน วันนี้วันหยุด ก็ นำพระมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ รับชม ก็ กราบขอบพระคุณนะฮะเพื่อนพ้องน้องพี่พรรคเพื่อนทุกๆคนนะฮะ ที่กด กระดิ่งกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สิงห์ศรีสะเกษนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลย วันนี้ผมนำเนี่ยขุนแผน ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล เหนือดินนะเหนือดิน ไม่ได้เคลือบนะไม่ได้เคลือบ แล้วก็ นี่เป็น พระสมัยโบราณนะสองสี่ห้าแต่นี่เป็นพิมพ์พิมพ์ที่ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ ประมาณสองห้าห้าสองพิมพ์เนี้ย ก็จะคล้ายๆกับ พระกรุของวัด ชัยมงคล สมัยโบราณนะอยุธยา คล้ายๆกันเป็นเป็นพิมพ์ใบพุทรานะฮะใบพุทรา ก็จะออกคล้ายๆใบพุทราครับนะฮะเป็นเนื้อดินนะเนื้อดิน เนื้อดินอกใหญ่ นะฮะ เนื้อดินอกใหญ่ อันนี้ผมได้มาจากวัดนะ จากวัดชัยมงคลเลยก็เช่าเข้ามา เช่าที่วัดมาไม่ใช่เช่าเข้ามาตัวที่ <laughs> เช่าที่วัดมานะครับนี่ครับ นะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นพิมพ์เก่าๆนะก็จะก็จะ รูปลักษณ์ก็ออกมนกว่านี้นะออกมนกว่านี้แต่ลักษณะก็จะเป็นเป็นอย่างนี้ฮะคล้ายๆถอดแบบออกมาฮะเหมือนกันนะเหมือนกันคล้ายกัน แต่รูปลักษณ์เนี่ย องค์องค์เก่าหรือ จะมนกว่านี้ฮะจะมนกว่านี้ อันนี้สร้างขึ้นใหม่นะเป็นพระใหม่นะฮะเป็นพระใหม่ พระใหม่ทำขึ้นมาใหม่ ปีสองห้าห้าสองฮะ นี่ครับ เขาเรียกขุนแผน ขุนแผนใบพุทรา วัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะนี่ฮะ ขึ้นชื่อมากนะฮะ ขึ้นชื่อขึ้นชื่อ นะฮะ นี่ก็จะเป็นเนื้อดินนะ เป็นเนื้อดิน ครับ เป็นเนื้อดินผสมนะฮะ ดินดำดินขาวดินเหลืองนะฮะแล้วก็อบ ตามสมัยโบราณนะฮะ สร้างสร้างขึ้นมาเป็นขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล ก็จะมี ที่ขึ้นชื่อนะที่ดังๆที่นิยมมากๆก็คือรุ่นแรก ซึ่งเป็นพระขุนแผนเคลือบ นะเคลือบกระเบื้องนะฮะ แต่นี่ไม่ได้เคลือบนะไม่ได้เคลือบ เนื้อเคลือบองค์ละหลายล้านนะฮะ ส่วนนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยนิยมนะฮะไม่ค่อยนิยมเล่นหากัน ก็ยัง ราคายังไม่เท่าไหร่ นะฮะ นะก็จะเป็นลักษณะด้านข้างก็จะเป็นพระ เป็น คล้ายๆเป็นพระใหม่นะฮะเป็นพระใหม่ดูการสร้างนะดูการกดพิมพ์ นะมีการมีรอยปาดด้านหลังนะ เช่ามาจากวัดนะครับวัดเช่ามาจากวัด วัดใหญ่ชัยมงคล ประวัติตามประวัตินี่ สมัยโบราณนะฮะซึ่ง ซึ่งเป็น พระเจ้าแผ่นดินนะเป็นคนสร้างขึ้นเป็นคนสร้าง เพื่อนำติดตัวให้ทหารนะไปรบ นะครับ พระขุนแผน สมเด็จพระนเรศวรนะเป็นคนสร้าง ตั้งแต่ สองสี่ สองสี่ห้า นะ ปีสองสี่ก็คือถ้าเป็นกรุที่เป็น เป็นพระเคลือบนะฮะขุนแผนเคลือบ ถ้าเป็นสมัยโบราณนะฮะก็ร้อยกว่าปีฮะ เป็นร้อยปีนะฮะนี่ที่ผมถืออยู่นี้นะอาจจะไม่ถึงนะอาจจะเป็นพระใหม่ ที่เพิ่งสร้างมานะครับก็ลักษณะจะคล้ายกันนะฮะ เหมือนกันนะเหมือนกัน ลักษณะคล้ายคล้ายๆกับองค์องค์เก่า ถ้าเป็นองค์เก่า ที่กรุแตกกันนะฮะสมัย สมเด็จ พระนเรศวรก็จะองค์หนึ่งก็หลายหมื่นนะฮะอย่างเงี้ย แต่งี้ผมเช่ามา ไม่ถึงพันนะไม่ถึงพันจำไม่ได้นะเท่าไหร่สี่ห้าร้อยประมาณนี้แหละครับ เนี่ย เนื้อก็จะออกขาวๆนะออกขาวๆขาวๆนี่ครับสวยงามมากครับ ขุนแผนแสนสถาน <laughs> ผม พูดไปเรื่อยเปื่อยฮะขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะ ข้างๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะกด ซับสไครบ์ กดไลค์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย สิงห์ศรีสะเกษนะฮะถ้าชอบก็ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้เข้าไปที่ไลน์นะ สอบถามได้ครับเพื่อนๆครับ ยินดีนะยินดีนะ พระที่ผม ทำคลิปไปทุกองค์ฮะถ้าดูแล้วชอบก็ เข้าเข้าไปที่ไลน์ฮะทักได้ฮะทักได้ ก็กราบขอบคุณเพื่อนๆนะฮะทุกคนเลย ที่ ติดตามนะที่เข้ามาชมที่ติดตาม ผิดพลาดประการใดก็ทุกๆคลิปนะฮะผมอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขอประทานอภัย เพื่อนพ้องน้องพี่ฮะเพื่อนๆทุกคนนะพี่ป้าน้าอาที่เข้ามาชมนะ นะครับ เนี่ยเป็นภาพที่ที่สวยนะสวยงามนะ คล้ายๆเหมือนลม เหมือนลมดำนะคล้ายๆแต่ด้าน ด้านหน้านี่ไม่ใช่ฮะด้านหน้าก็ออกสีขาวๆฮะ ด้านหลังก็จะเป็นออกดำๆนะ เหมือนกระเบื้องนะฮะเหมือนกระเบื้องเลย นะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับ ฝากเพื่อนๆนะ กด ซับสไครบ์ นะเพื่อนๆนะกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยยิ่งดีครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับก็ขอให้ เพื่อนๆทุกคนนะเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนมีแต่ความสุข รวยๆทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจน มีแต่ความโชคดีปลอดภัยฮะ ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ